สวัสดีครับวันนี้จะมาให้ชื่อแล้วอีกแล้ว ดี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  อยากจะคุยซับในอีกไม่นานแล้ว ถ้าไม่ทำตามกฎจะ โรซับพิวบ้า Yes เอาโทรศัพท์ใครดับกันเนี่ย ไปเริ่มกันเลย
เดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้ายขวา twerk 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 แล้วบังขึ้นบังเชิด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 หยุด pose สวยไหมไหว สุดปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอาเรสุดปังปัง Pretty girls on my baby สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now. Hey yeah.
สวย
ดูที่หูดูที่ตาดูทางหน้าสวย
ดูดูดู
If you look at me now แววใจเป้าไม่ได้อวยแป้งงามว่างามใบงามเงางามปลาล่ำปลาเหลืองงามหาปอตะเจ้าน้องกินข้าวกับไออย่างอย่างมางามอีแน่งามพิลิงามขนาดบ้าสามารถอีแอกระจอกกระจอกบอกไว้แน่ไฟงามสุดในแบบนี้บางหน้าบางตากับใครแน่อยู่เด้บัญชัยอีลา follow your way
จ้องก็เราบอกใครแน่ให้งามใหญ่แบบนี้ให้ได้ก็ได้ก็ให้ได้ดีงามกีฬาแล้วได้ดี สวยเลย สวยเลย
วาตานาเบะไอโก
เดเบ ไอก็ ชื่อ
ตุย
เรือ
ลองปุง
ไอ
ไลตุย
อาริกาโต
อาริกาโตจากใจจริงๆไม่ถูกตาเดินดูดูหน้าเดินดูกา
ดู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 ฮา ให้ได้ดูฮา
ฟังทุกคนที่ชอบมาจ้า
ให้ไม่เสียดาย มาเน่มาเน่สุปรา
มาเองมาเองสุดปัง baby ปัง baby ปังปังปังปีสุดปัง baby ปัง baby ปังอย่าอาเร
ปราง ปัง บุปัง
สุดปัง ปัง
ปัง
Girls on my bestie สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now. Beauty on me, beauty on me, beauty on my face is bright as and it's not free. และกูของดีจริงๆนะ you ก็ของดีกับพื้นสภาพผิวพรรณมันปังจะให้ดูพังก็คงไม่มีวันฝันที่เคยฝันว่าอยากสวยอย่างที่หวังดังนางฟ้านางสวรรค์คิดว่าคงได้แค่ฝันแต่วันนี้มันกลับกันเพราะว่ามองกลับหลังหันมองตัวเองในกระจกเพราะว่าก็แอบปังปกปิดปากแดงปกสีแดงลงบนแก้มเปิดปากทาลิปสติก baby bitch แดงแดงสวยและสไตล์วินมาเองสวยสไตล์ของกูแรงตาไม่มั่นใจในกูสวยนี่อาดิโยมีแต่ไม่แค่ความสวยของเรามันไม่แค่มีจำกัดหนูไม่สวยมากหรอกพี่แต่รมแซ่บนี่ขนาดใส่คอนแทคทำคอนทัวร์ปัดไฮไลท์เป็นจังหวะว่านมเปรี้ยวจนเยี่ยวปวดออกไปทั่วทุกจังหวัดอ่ะ
เดินและเดิน
และเดินและ
เดิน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 ย่ำซ้ายขวา
เดินย่ำซ้าย ขวา twerk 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 แล้วบังขึ้นบัง เชิดเชิดเชิดหยุด pose สวยไหมไหว
เธอ สวยไม่แบบ สุดปราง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 แม่สุดปราง จะอาเวสุบางปราง แล้วจะมาเจอ สุดปลา สุดปลา ปลา ไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา
เคยเจอมา
ยอมให้เธอ
แต่ให้เธอเป็นอยู่ชีแต่ให้เธอเป็น
ใครที่โทรมาหาตลอด ใครที่ชอบมาเจอทุกวันทุกวัน
วัน ทุกวัน
ใครนะที่ชอบเพลอมาเดินจับมือกับฉัน
ใครนะที่จะ มาเดินเจอแม่เราเชื่อ
ทุกคืนต้องส่งข้อความมาละ Good night ใครที่เธอโทรหาตลอด ใครที่อยู่กับเธอทุกวันว่าไง ใครนะที่เธอชอบห่วงเวลาไม่คุยกับใคร Oh baby ใคร
ดูไงก็หากว่าเราสาบานก็ไล่กู ใครๆก็รู้ดูไงก็ใช่ บอกเขาว่าไม่ใช่แฟน บอกเขาว่า I do friend หรือเราแค่เพื่อนเรานั้นแต่เพียงกับสลับสนั้น ใช่ละ
Who's your bed?
สุดแบ สุดสุดไป
Who's your bed? ใครเปลี่ยนเธอได้ดูอีกที
ให้เรียนเธอไม่มาสักทีสุดสุดไป
Who's your bed?
สุดสุดไป
Who's your bed?
เพื่อนที่ไหนเขาทำอย่างนี้
เพื่อนที่ไหนเขาทำอย่างนี้พูดไม่คิดว่าเธอไม่คิดแค่เพื่อนสักนิดนะ บอกเลยนะใครเชื่อเธอก็เธอทำจริง That's real.
สวยนะไกล รู้สึก ก็จะมาให้คลิปนี้แหละแต่ว่าต้องขอโทษนะคือเก หายไม่ได้ หายแป๊บเดียวถ้าหายนานเกินก็จะไม่ได้นะคะทุกคน นี่คือเกม Minecraft เกม Minecraft 2019 นะครับ ไม่ได้นะเกม Free Fire ตายแม่งได้เลย โมโหมาก ชอบพูดภาษาอะไรเนี่ย เกมต่อสู้ดีกว่า ชอบเล่นเกม Free Fire แต่ว่าโหลดไม่ได้ เล่นเกมนี้ดีกว่าไม่หลาย map เพียงทั่วใจหากเป็นที่กัน แต่ไม่บาง
แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถามว่าเป็นอิหยัง เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายทั้งที่อสูรกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้
ยังชาย รอเพื่อจะใช้ หากที่อสูรแล้วกัน ถ้าฮักเจ้าหญิง ผู้แพ้กัน
กัน
เป็นอย่างคือแบ่งชนชั้นเขาแพ้เขาวงใด
เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเฮาแพ้เขามองใด
อสูรกายโหดได
อสุรกายหอดได้ตอนนี้แต่เบิ่งดีๆมันก็มี
้ตอนนี้ แต่บ้างเด็ๆมันก็แพ้แต่หัวใจ
แต่หัวใจ
อกหักยามใด
อกหักยามใด
มันก็มีแต่น้ำตา
มันก็มี แต่น้ำตา
โอ้โห ไม่สนใจหรอก ต้องการกระสุนเพราะว่าฉันจะเล่น sniper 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 เอาละ ถ้ามันยิงฉันดีค่ะนะใครยิงฉัน ไม่เหลือแน่ แต่เธอจะมีหัวใจหากเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเขาอยากที่ถามว่าเป็นอีหยัง เป็นอย่างใจเดียว ผู้หญิง
เป็นหยังนางร้ายต้องพ่ายเจ้าหญิง
ใจ นะ
ทั้งที่ความจริงก็ฮักเจ้าชายบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้น
ชนฉัน
น้องแพ้เขามองได้
แพ้เขามองได้ อสูรกายโทษไล่
ผู้หญิง ร้ายๆคนนี้ คันเบิ่งดีๆมันก็มีแต่หัวใจ อกหักยามใด มันก็มีแต่น้ำตา อกหักยามใด
มันก็ไม่ ไม่ชอบว่าภาษานี้ หมายถึงฉันไม่ชอบว่าภาษานี้เนี่ย ความรักของควายดีกว่า ฉันก็ไม่ชมกันเลยนะคะ ฉันไม่ชอบเพลงเขาก่อน
สายแบบแฮปปี้แลนด์ จะกลับไงวะเนี่ย
ขอหน่อยแล้วกัน
คนเนรคุณ
ขอบใจครับผม
ได้ร่างคนไปแล้วอ่ะ
ที่เอามานั่นให้
จะทำกับคนวาดแกแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยกันนะ
แกจะต้องตาย
เติมฟิลเลอร์ไปสัก100 ซีซี ปังย่าอดีน่าเทนมาก
ร้อยอันดีกว่าครับ
โดนบ้าง
ก็มาเลยครับ ชอบนะใช่ไหมเอาสีเราคืนมา ทำเวลาที่ใจฉันทำให้เสียใจ ที่เธอยัง แต่มันที่แบ่งคนฉันไม่ได้ ขอบใจนะไอ้คนบ้าบอ อี เตเตเต จะเป็นคนดีแต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจ เพราะว่าหัวใจฉันมันพัง แต่ส่วนเขามา ตัวแม่ แต่และเจ็บใจจริงๆเลย แล้วจะกินให้เมาเมาไม่รู้ว่ามันนั้นหัวใจ ไม่อยากจะมาให้เรื่องเธอเรื่องความรักที่แสนห่วยความรักควายควายเอากลับคืนไปเลยไปไม่เอาอีกแล้วเรื่องความรักเขาตายก็ไม่เลยอะ ควาย เพราะเธอเจ็บแล้วกูจำแต่ เธอก็เลยมีไก่ชอบเพราะเธอเที่ยวรอให้ไปคอยเจ็บช้ำ เดินดากันเชื่อมาเพื่อใจดำที่เธอทำมันแล้วมาก มาย ฉันเอง ฉันไม่ก็อยากกินดอกมาเรียนได้มามาวันเป็น วัน ใช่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 ไม่อยากจะลองให้เรื่องเธอเรื่องความรักที่แสนห่วยความรักควายควายเอากลับคืนไปเลยไป ไม่เอาอีกแล้วเรื่องความรักเขาตายละไม่เลย ควาย ให้กูเจ็บแล้ว